พรบุรินทร์ ถิ่นศักดิ์สิทธิ์ เทวฤทธิ์เสด็จในกรม ชื่นชมนครา ศาสตร์ศิลป์สร้างค่า ก้าวหน้าการศึกษาไทย เมืองชุมพร เป็นประตูในการเดินทางสู่ภาคใต้ ซึ่งคำว่าชุมพร หมายถึงที่รวบรวมของประเสริฐสิ่งดีงาม และมีประวัติศาสตร์ของเมืองที่ว่า เป็นเมืองสำคัญทางยุทธศาสตร์ เป็นศูนย์รวมพลังแห่งความศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น ศาลพ่อตาหินช้าง วัดเจ้าฟ้าศาลาลอย วัดแก้วประเสริฐ วัดถ้ำรับร่อ หรือสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชุมพร เช่น เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หลวงปู่สนจันทสโร จากพลังศรัทธา สืบสานบ่มเพาะ ให้เยาวชนรักความเป็นไทย หวงแหนไว้เป็นมรดกทางปัญญา นำพาส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ปรับการเรียน เปลี่ยนการสอน สู่ Active Learning เปลี่ยนโรงเรียนให้เหมือนบ้าน ระบบดี มีภูมิคุ้มกัน และปลอดภัย วิสัยทัศน์ การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพ และมาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย พันธกิจ 1. ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ 2. สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน 3. ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 4. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา โครงสร้างผู้บริหาร ภายใต้แกนนำ ดร.ศักดิ์สิทธิ์แร่ทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ประกอบด้วย นายเสรีพรหมฤทธิ์ นายสุพลแดนประทุมเมธ นางสาวกัญญาณัฐทัพเกต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 62 คน ปฏิบัติหน้าที่ตามกลุ่มงานต่างๆ ดังนี้ 1. กลุ่มอำนวยการ 2. กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ 3. กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา 4. กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 6. กลุ่มนโยบายและแผน 7. กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา 8. กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร 9. หน่วยตรวจสอบภายใน 10. กลุ่มกฎหมายและคดี ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อความยั่งยืน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1โดยการใช้รูปแบบ CPN1 Work Model ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning วิธีการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1ได้วางแผนขับเคลื่อนดำเนินการเรียนรู้เชิงรุก ดังนี้ 1. สร้างความตระหนัก น้อมนำนโยบาย Quick Policy สู่การปฏิบัติ สร้างความตระหนัก สร้างการรับรู้ให้กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา มอบนโยบายการขับเคลื่อน โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1 2. สร้างทีม PLC วิเคราะห์ผลการดำเนินงานของผู้บริหารสถานศึกษา ที่มีแนวทางการบริหารจัดการเชิงรุกที่เป็นแบบอย่างได้ ครูผู้สอนที่มีการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก โดยมีภาพความสำเร็จต่อเนื่อง 2 ปีขึ้นไป แต่งตั้งคำสั่งการเป็นวิทยากร และสร้างทีมงาน PLC ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ชุมพรเขต1 3. สร้างแนวทาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1บูรณาการ 8 จุดเน้นให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งสอดรับกับค่านิยม CPN1 ร่วมทำ ร่วมคิด มีจิตบริการ ประสานเครือข่าย ร่วมใจเป็นหนึ่ง ต่อยอดการพัฒนาเพื่อให้เกิดความครอบคลุมทุกด้าน โดยการจัดทำโครงการ พัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อความยั่งยืนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1โดยการใช้รูปแบบ CPN1 Work Model 4. ค้นหาปัญหา ความต้องการของทีม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต1สร้างทีม PLC ในการค้นหาปัญหาการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นิเทศติดตามการขับเคลื่อน โดยมีแบบฟอร์มที่ใช้ในการ PLC ในสถานศึกษา 5. ออกแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้ 1. ทีมนิเทศ ติดตามสรุปปัญหาการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก การสะท้อนผล AAR เพื่อสังเคราะห์ผลการนิเทศ สู่แนวทางการบริหารจัดการต่อไป 2. สถานศึกษาออกแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้เชิงรุก และจัดทำระบบสารสนเทศ ข้อมูลครูที่สามารถสอนเชิงรุกได้ 3. ครูผู้สอนส่งอินโฟกราฟิก สรุปการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 6. แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เสนอแนะ ครูผู้สอนทุกคนที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนเชิงรุกในระดับโรงเรียน ส่งผลงานอินโฟกราฟิก ร่วมประกวดในระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 107 ผลงาน จากทุกโรงเรียนในสังกัด และผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด 3 คน จาก 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และการศึกษาปฐมวัยจำนวน 27 คน สรุปการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในรูปแบบคลิปการสอน โดยใช้กระบวนการ PLC ร่วมกัน 7. สร้างการเรียนรู้ สะท้อนผลการเรียนรู้ ครูผู้สอนที่ได้รับการคัดเลือกนำเสนอผลงานคลิปการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ จัดทำรูปเล่ม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยผู้บริหารสถานศึกษา เตรียมความพร้อมในการนำเสนอนวัตกรรม การบริหารจัดการเชิงรุก และร่วมกันจัดนิทรรศการในงานพลิกโฉม CPN1 8. เผยแพร่นวัตกรรม การจัดงานเสวนาวิชาการพลิกโฉม CPN1 เพื่อเป็นช่องทางการเผยแพร่นวัตกรรม Best Practice ตามนโยบาย Quick Policy และผู้ที่ได้รับการคัดเลือกในงาน จะได้รับการเผยแพร่ผลงานลงในเว็บเพจ คลังสื่อการเรียนรู้ชุมพรเขต1 3. ผลลัพธ์ในการพัฒนา บูรณาการผลการดำเนินงาน จากการรายงานผลโครงการพัฒนาครู เพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เชิงปริมาณ 1. สถานศึกษาร้อยละ 86 มีแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning 2. สถานศึกษาร้อยละ 100 มีเครือข่ายร่วมพัฒนาเพิ่มขึ้น อย่างน้อยหนึ่งโรงเรียน มีการเผยแพร่องค์ความรู้ และได้รับการยอมรับ 3. ครูผู้สอนจำนวน 107 โรงเรียน ได้รับการนิเทศ ติดตาม และดูแลช่วยเหลือเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน 4. นักเรียนร้อยละ 80 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น มีทักษะการคิด วิเคราะห์ และเขียน สามารถพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรมพื้นฐานได้ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพสู่ Five Smart ได้แก่ 1. Smart School สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เอื้อต่อการส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูผู้สอนจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนได้ 2. Smart Director ผู้บริหารมีความรอบรู้ เป็นผู้นำ มีนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร้อยละ 87 3. Smart Teacher ครูผู้สอน สร้างสรรค์สื่อนวัตกรรม สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้ร้อยละ 100 4. Smart Student นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมให้มีสมรรถนะ และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 5. Smart Area Based มีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน โดยการใช้รูปแบบ CPN 1 Work Model ประเด็นท้าทาย เรื่อง การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ตัวชี้วัดที่ 9 ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม วิธีการดำเนินงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 กำหนดแนวทางการดำเนินงาน การขับเคลื่อน การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยยกระดับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สู่การบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยใช้รูปแบบ CPN 1 Work Model ดังนี้ 1. Way Forward สานต่อความสำเร็จ 2. Observation นิเทศบูรณาการสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรม 1. การประกาศใช้แนวทางการบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ยั่งยืน 2. สร้างการเปลี่ยนแปลง ส่งเสริมกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก สู่แหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เปลี่ยนชุมชนเป็นห้องเรียน ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ สร้างสมรรถนะผู้เรียน 3. จัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้ 4. นิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง สะท้อนผลผ่านรูปแบบ PAOR และขับเคลื่อนกิจกรรมเล่าขานวันวาน รักถิ่นฐานบ้านเรา โดยการยกระดับพื้นที่เครือข่ายสถานศึกษาทั้ง 10 เครือข่าย 5. จัดทำชุมชนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ CPN1 6. ให้คำปรึกษา แนะนำ ให้กำลังใจ ผ่านคลินิกประวัติศาสตร์ CPN1 7. ทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตร 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 1 รายวิชาพื้นฐาน 3. Reflection การสร้างแกนนำสะท้อนคิด 1. คัดเลือกโรงเรียนต้นแบบเป็นแกนนำในการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ที่มีความสามารถในการสร้างสื่อนวัตกรรม และคัดเลือกผู้อำนวยการหนุนเสริม เพื่อเป็นแกนนำในการนิเทศ 2. จัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ประกอบด้วยกิจกรรม เสวนาพาที ประวัติศาสตร์ถิ่นนี้ณชุมพร ผ่านพื้นที่นวัตกรรม โดยผู้บริหาร ครูแกนนำ ศึกษานิเทศ นักเรียน ประกวดคลิปสร้างสรรค์ เล่าขานวันวาน รักถิ่นฐานบ้านเรา กิจกรรมถอดบทเรียน การจัดการเรียนการสอนที่ส่งผลต่อความสำเร็จ และสถานศึกษาที่มีการบริหารจัดการเชิงรุก ในการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ สู่การคัดเลือก Best Practice ที่มีคุณภาพ 4. ปฏิบัติการสร้างความรู้ สู่การนำไปใช้ในการสร้างสื่อ 5. ค้นหาวิธีปฏิบัติที่ดีของสถานศึกษา ครูที่เป็นแบบอย่างได้ 6. สะท้อนผลการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน AAR ในระดับโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สู่การพัฒนาปรับปรุง 4. Knowledge Management พัฒนางาน สู่การจัดการองค์ความรู้ที่ยั่งยืน ผลการดำเนินงาน เชิงปริมาณ 1. สถานศึกษาร้อยละ 85 มีแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice การส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น 2. ครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์ ร้อยละ 100 จัดการเรียนการสอนด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นได้ 3. ครูผู้สอนวิชาประวัติศาสตร์จำนวน 107 โรงเรียน ได้รับการนิเทศ ติดตาม และดูแลช่วยเหลือการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ด้วยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สามารถเป็นแบบอย่างได้ ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย ได้แก่ 1. Smart School สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ โดยการบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น 2. Smart Director ผู้บริหารมีความรอบรู้ เป็นผู้นำ มีนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ร้อยละ 85.05 3. Smart Teacher ครูผู้สอนสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรมการสอน Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น เป็นแบบอย่างได้ร้อยละ 92.52 4. Smart Student เห็นคุณค่า รัก และหวงแหนความเป็นเอกลักษณ์ในท้องถิ่นตนเอง สู่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติ 5. Smart Area Based มีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยการใช้รูปแบบ CPN1 Work Model ประเด็นท้าทายเรื่อง MOE Safety CPN1 การดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1 เรื่อง MOE Safety CPN1 การดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา วิธีการดำเนินงาน 1. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ศึกษา วิเคราะห์ข้อมูล โดยใช้แนวทางจากคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2564 และวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนรายบุคคล จากการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อใช้ในการวางแผนการจัดกิจกรรมหรือโครงการ จัดทำคู่มือ แนวทางปฏิบัติงาน และมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมทั้งแผนเผชิญเหตุของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต 1 เพื่อเป็นแนวทางให้สถานศึกษานำไปประยุกต์ใช้ในการจัดทำแผนให้สอดคล้องกับบริบท 2. ขับเคลื่อนการปฏิบัติลงสู่สถานศึกษา โดยเสริมความรู้ความเข้าใจ และความตระหนักให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกระดับ จัดทำรูปแบบ หรือแนวทางการบูรณาการจัดการศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดทำกิจกรรม โครงการต่างๆ เช่น โครงการป้องกันปัญหา และแก้ไขภัยคุกคามทุกรูปแบบในสถานศึกษา ภายใต้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และคุ้มครองนักเรียน กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย โครงการค่ายทักษะชีวิต โครงการขับขี่ปลอดภัย โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการฝึกอบรมหลักสูตร การฝึกอบรมพนักงานเจ้าหน้าที่ ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน รวมทั้งสร้างภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัย โดยจัดทำบันทึกข้อตกลง ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดชุมพร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชุมพร สถานีตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพร สถานพินิจและคุ้มครองเด็กจังหวัดชุมพร และศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดชุมพร โดยมีความร่วมมือในการลงพื้นที่เพื่อป้องกันและดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายกรณี 3. ส่งเสริม สนับสนุน ให้สถานศึกษาซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอย่างต่อเนื่องและเป็นระยะ 4. พัฒนาเทคโนโลยีมาใช้ในการเตือนภัยในสถานศึกษา เช่น การสแกนใบหน้าบุคคลก่อนเข้าสถานศึกษา โดยสถานศึกษาในสังกัดได้ติดกล้องวงจรปิด 5. กำกับติดตามและดูแลช่วยเหลือการดำเนินงานของสถานศึกษา โดยบูรณาการการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานภายในและภายนอก 6. ถอดบทเรียนเหตุการณ์ความไม่ปลอดภัยที่จะเกิดขึ้น เพื่อนำมาใช้วางแผนเฝ้าระวังภัยให้กับผู้เรียนในสังกัด 7. สรุปผลการดำเนินงาน การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย และบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น โดยมีคณะกรรมการศูนย์ความปลอดภัยของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 วิเคราะห์ข้อมูลจากการกำกับติดตามผลการดำเนินงานมาปรับปรุง แก้ไข และพัฒนา ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย เชิงปริมาณ 1. สถานศึกษา 107 โรงเรียน มีแผนความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา 2. สถานศึกษาร้อยละ 80 มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเสริมสร้างความปลอดภัยสถานศึกษา เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน เชิงคุณภาพ 1. สถานศึกษา 107 โรงเรียน มีแผนความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา 2. สถานศึกษามีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน 3. นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับความคุ้มครอง ดูแลให้มีความปลอดภัย 4. ความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยสถานศึกษา จากการบริหารจัดการเชิงรุก ส่งผลให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นในระดับประเทศ นักเรียนได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 19 คน รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก ครั้งที่ 10 รางวัลแห่งความสำเร็จ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 จังหวัดสตูล ภายใต้แกนนำของดร.ศักดิ์สิทธิ์ แร่ทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 ส่งผลให้เด็กชุมพรวันนี้เก่งดีถ้วนหน้า